ต่อไปเราจะยิงคิ้วรับกระจกแล้วครับ วิธีนะครับก็เราวัดคิ้วเรากว้างเท่าไหร่อันนี้เราใช้คิ้วกว้างสองเซนเราจะยิงเข้าไป ให้คิ้วเลยจากขอบเข้าไปหนึ่งเซนนะครับเพื่อรับกระจกส่วนอีกหนึ่งเซนเราจะยิงล็อกเข้ากับตัวโครงสร้างของเรา ครับเพราะฉะนั้นเราให้เราขีดเส้นไว้ก่อน ขีดเส้นล้อมกรอบไว้ก่อนนะครับก็คือออกจากขอบเนี่ยประมาณหนึ่งเซนออกจากขอบนี้มาหนึ่งเซนแล้วขีดล้อมไว้ ให้เป็นมุมตัดกันแบบนี้นะครับ เพื่อที่เวลาที่เราคำนวณความยาวของมันเนี่ยมันก็จะมาจบตรงที่เลยมานี่นะครับ ก็คือหนึ่งเซนให้เป็นมุมตัดกันแบบนี้ พอหนึ่งเซนเป็นมุมตัดแบบนี้เราก็จะได้รู้ความยาวของตัวไม้คิ้วก็คืออย่าให้เกินตำแหน่งที่เราติ๊กไว้ นะครับอันนี้ก็คืออยู่ตำแหน่งนี้ อันนี้ผมตัดมาแล้วนะครับก็คืออยู่ตำแหน่งนี้ ส่วนนั้นต่อไปก็คือ ก็จากตำแหน่งที่รอยตัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะอมเข้าไป อมเข้าไปในตัวกรอบเนี่ยก็คือหนึ่งเซน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานเนี่ยเราก็ตัดทีเดียวเลยเพราะเรารู้ระยะแล้วก็คือจากจุดนี้นะครับก็วัดไปจากด้านหัวอีกด้านหนึ่งก็ทำแบบนี้เหมือนกัน แล้วตัดอย่าให้เกินเส้นเส้นตัดตรงที่เราตัดเอาไว้เนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่กาวแล้วก็ยิงล็อกไว้เลยนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าใครไม่ติดคิ้วก็ข้ามไปเลยครับถ้าใครติดก็ตีเส้นไว้ก่อนนะครับ เราก็ตีเส้นให้เกิดจุดตัดแบบเมื่อกี้ครับ ก็ไล่มาจากตัวนี้เลยนะครับ ผมเอาระยะห่างเท่ากับตัวโครง นะครับตีอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็จากข้างล่างขึ้นมาสิบเซนนะครับอันนี้ขีดเส้นไว้แล้วนะครับ วิธียิงไม้คิ้วถ้าให้ดียิงเป็นลักษณะวนรอบนะครับอย่ายิงตัวนี้แล้วมายิงตัวนี้เป็นฝั่งตรงข้ามกัน ไม่ดีครับให้ยิงวนรอบเลย นี่เราจบด้านข้างแล้วครับเรามีแบบนี้สองชุด ครับก็คือเราทำให้เหมือนกันเลยนะครับก็เป็นด้านข้างซ้ายกับขวาเดี๋ยวเรามาทำชิ้นหลังครับ ชิ้นหลังนี่ก็เหมือนกันครับ วิธีการทำงานเหมือนกันหมดความสูงเท่ากันเพียงแต่ว่าระยะความกว้างเท่านี้ก็คือไม่เท่าตัวนี้เราทำไว้ให้ได้แค่สามสิบห้าเซนพอนะครับเดี๋ยวมันจะไปบวกด้านข้างอีกข้างละสองเซนครึ่งสองข้างนะครับที่จะบวกเข้ามาอย่างนี้ตอนประกอบมันก็จะเป็นสี่สิบก็ อ่าตอน การใส่โครงก็ใส่เหมือนกันแต่จริงแล้วตัวตัวนี้เป็นโครงรับเป็นชักด้านหลังเนี่ยจะไม่มีการรับรางนะครับเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ในที่นี้เรามีไม้เราก็ใส่ไปเลยนะครับแต่กะเอาได้ตรงนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป๊ะ นะครับ ถ้าในกรณีถ้าไม้เราไม่ตรงนะครับให้เราตอนไม้ด้วยนะครับลองไปดูคลิปการตอนไม้ดูนะครับ แต่ด้านหลังเราทำแค่นี้ก่อนเรายังไม่ต้องปะไม้อัดอีกหน้าหนึ่ง เราปะไม้อัดแค่หน้าเดียวก่อน เดี๋ยวด้านหลังเนี่ยเราจะไปปะตอนประกอบเพราะมันต้องไปปะรวมบวกกับตัวด้านข้างสันของด้านข้างทั้งซ้ายขวาด้วย